สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะมื้อนี้ตาลจะพาพี่น้องกินข้าวค่ะมื้อนี้ได้อาหารเหนือมาสู่พี่น้องกินค่ะ อันนี้เป็นส้มปลาค่ะส้มปลาพะเยา ส้มปลาน้อยบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็คือน้ำพริกน้ำปู หรือน้ำพริกน้ำน้ำปูจ้ะ ปูนาเรานี่แหละทำปูนา แล้วก็แกล้มกับหน่อไม้ต้มจ้ะนี่ พร้อมแล้วเราก็มาลุยเลยกินกันเลยมื้อนี้กับข้าวง่ายๆค่ะคือ คืออยากกินแนวนี้จ้ะมื้อนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะ กินข้าวค่ะ วันนี้ได้นี่แหละ น้ำพริกน้ำปู น้ำพริกน้ำปูล่ะค่ะพี่น้อง อาหารเหนือเจ้ากับหน่อไม้ต้มจ้ะ แล้วก็นี่ ปลาส้มส้มปลาน้อยหรือปลาดิบ มา วันนี้อาจจะเปิดมือหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน แอบชิมน้ำปูไปนิดนึง นัว ใช้ช้อนก็ได้ มาลุยเลยจ้ะ หอม หอมมันปู อร่อย หน่อไม้จิ้ม ปลาส้มจ้ะ ใส่ลูกโดดน้ำ จี๊ดแท้ อืม เปรี้ยวกำลังดี เดี๋ยวถ้าเปรี้ยวกว่านี้นิดนึงตอนสิเอาไปทอด ชุบไข่ทอด อร่อยเหมือนกัน หน่อไม้หวานเยอะ หน่อไม้สดเนาะ น้ำปูตอนแรกตาลบ่รู้ว่ามันคืออิหยัง ตาลก็เลยไปเสิร์ชเบิ่งใน Google ถึงเห็นวิธีเฮ็ดเขาเจ้า ว่าต้องเอา อั่น ปูนามาตำ พอเบิ่งแล้ว หือ น่ากินนะ เพราะว่าแบบมักกินปูนาอยู่แล้วนะจ๊ะ อืม เข้ากันมากกับหน่อไม้ต้ม เขาต้องกินคู่กันเนาะ น้ำพริกน้ำปูกับหน่อไม้ต้ม จริงๆมันต้องกินนำข้าวเหนียวแหละ แต่ว่ามื้อนี้ตาลอยากกินเป็นข้าวสวยอะ มันจั่งสิบ่ได้อืดแรงจ้ะ คลุกข้าวสักหน่อย อืม ลำขนาดเลย มื้อนี้วันหยัง จันทร์เนาะ ตาลเคยอ่านบทความ เขาเจ้าแชร์มา มันสิมีเด็กน้อย อั่น ต่างประเทศ เด็กประถมอะจ้ะ อ่า มันเกลียดวันจันทร์แล้วมันคลั่ง มันก็ไล่ มันคลั่ง มันไล่ตีหมู่หรือไล่เฮ็ดหยังหมู่ ทำร้ายหมู่อะจ้ะ เขาเจ้าเลยถามว่าเป็นหยังคือทำร้ายหมู่ มันบอก ฉันเกลียดวันจันทร์พะนะ <laughs> วันจันทร์มันแบบ อารมณ์แบบหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ต้องแบบมาเริ่มเรียนจั่งซี้ <laughs> ยังเล่นบ่พอมั้ง มีลองไปเสิร์ชเบิ่ง ให้สาเหตุว่า ที่คลั่งจั่งซี้เพราะว่าเครียด เกลียดวันจันทร์บ่อยากมาโรงเรียนว่าเดะ คนทำงานก็มักแซวกันเดะ เกลียดวันจันทร์ แบบเป็นวันเริ่มต้นเฮ็ดงาน หลังจากหยุดพักผ่อนมาจ้ะ เหมือนเราได้ไปผ่อนคลาย บ่ต้องกลับไปเครียดไปเฮ็ดงานแล้วก็เครียดค่ะ คนก็เลยเกลียดวันจันทร์กันหลาย <laughs> แล้วก็จะรักวันศุกร์ เพราะเป็นวันสุดสัปดาห์ พรุ่งนี้ก็หยุดไงคะ มันสิแฮปปี มันก็แม่นอีหลีนะ มื้อสุดท้ายแห่งการเฮ็ดงานแล้วรู้ว่ามื้ออื่นสิหยุดนี่รู้สึกแบบ ดี๊ด๊าแหม มีความสุขแบบ หือ คืนนี้นอนดึกได้ ตื่นสายได้ ไปเที่ยวก็ได้ มันรู้สึกมีความสุขอีหลี ช้อนส้อมเกาหลี แต่กินอาหารเหนือ บ่แม่นเกาหลีเหนือเด้อ อิ่มแล้วจ้ะ เหลืออีกนิดนึง อืม เอาให้มันหมดละ เสียดายข้าว ถิ้มข้าวมันสิบาปเดะ แซ่บหน่อไม้ หน่อไม้หยังบุเขาเอิ้น น่าจะอันใหญ่ๆอะจ้ะ อุปุอะ แล้วเขามาต้มหวานดี ซื้อตังก็ซื้อร้านอาหารเชียงราย ซื้อร้านอาหารป้าการหรือป้าหยังบุ อาหารเชียงราย จากร้านเดียวกันนะจ๊ะ แต่ว่าปลาส้มเพิ่นเขียนว่าปลาส้มพะเยา แต่ว่าตาลชิมก็คือจั่งปลาส้มบ้านตาลอยู่ คือ คือปลาส้มทั่วไปจ้ะ แซ่บอยู่ แซ่บแต้ อิ่มมาก ใส่ตู้เย็นไว้ ทอดกินมื้ออื่น เพราะว่าถ้าเก็บไว้อีกสองมื้อน่าจะเปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวกำลังดี ถ้าเปรี้ยวมากมันกินไม่ไหว ต้องเอาไปทอด อืม ขอโทษเสียงพัดลมนะจ๊ะ ลืมปิดคือเก่า ไปเลยเด้อค่ะ สุขสันต์วันจันทร์เนาะ ขอให้เป็นวันเริ่มต้นที่ดี พ้อกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ นึกว่าสิเว้าหยัง ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ